สวัสดีครับร้านสาวน้อยบิ๊กไบค์นะครับผม วันนี้ รีวิวครับ เจ้าซูซูกิ สวิง นะครับ สภาพตามนี้นะครับ พร้อมใช้นะครับรถบ้านเดิมๆเครื่องไม่มีขี้กากนะครับ ชุดสีก็ซีดหน่อยตามการใช้งานนะครับ ใครอยากได้ไปปั้นก็ มาลองดูครับ สวยนะครับเนี่ยแข้งเครื่องสวยนะ สวยแห้งๆครับ รถผมไม่ได้ล้างเลยนะผมรีวิวตามนี้เลย แห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มนะ แห้งๆเลย มาทีนี้เดี๋ยวสตาร์ทกัน ทีเดียวติดเลยนะครับ สตาร์ทง่ายๆครับจบ เครื่องดีมากครับคันนี้ยกล้อได้เลย นะ เงียบๆนิ่งๆนะครับ เล่มครบเอกสารครบ นะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ